ยินดีต้อนรับสู่ Rust เกมโคตรดี โคตรมีประโยชน์ ถ้าเล่นแล้วไม่ป่วยนี่ กู นับถือเลย มีแต่คนดีๆทั้งนั้น เกมเนี่ย ฟังไม่ได้ อ่าติดอะไรไม่รู้ เอากระสุนหน่อย <laughs> หมูติด โอ้ย Hello bro. Hello. Why you bullying me? Why you bullying me? Hello. <laughs> โคตรโหด บอกแล้วว่าเกมดี <laughs>